ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เกิดกับชาวต่างชาติเหมือนกัน ลักษณะของการเรียกเงินเนี่ยก็เป็นการเรียกเงินดิจิทัลเหมือนกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีค่ะ ผ่านไปเกือบ 24 ชั่วโมงแล้ว กับการลักพาตัวภรรยานักธุรกิจชาวจีนในพื้นที่อำเภอบางละมุง เรียกค่าไถ่ 5 ล้านบาททีเดียวนะคะตำรวจเร่งติดตามตัวแต่ก็ยังไม่พบ แต่ว่าล่าสุดไปพบรถยนต์ของผู้เสียหายจอดทิ้งไว้อยู่ในป่าข้างทางค่ะ ตำรวจสายตรวจภูธรหนองปลือไปตรวจสอบรถยนต์ SUV นิสสันเทอร่าสีดำหมายเลขทะเบียนจจานททง1856ชลบุรี นี่เป็นรถของนางสาวชาญ ซานฉีเฉียงนะคะอายุ 33 ปี จอดทิ้งไว้ในป่าหญ้าใกล้ๆกับสายมอเตอร์เวย์สาย 7 หรือว่าพัทยากรุงเทพ หมู่บ้าน โป่งบ้านล่าง หมู่ 3 ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ห่างจากถนนหลักไปประมาณ 500 เมตร ไปเจอเมื่อคืนนี้ค่ะ หลังจากที่กลุ่มผู้ก่อเหตุลักพาตัวไปพร้อมกับพี่ชายสามี ชาวบ้านในย่านดังกล่าวบอกว่าเห็นรถคันดังกล่าวถูกนำมาจอดไว้ตั้งแต่เช้า แต่ไม่เห็นใครอยู่ในรถค่ะ
9 โมงเห็นรถมาจอดอยู่อย่างนี้ครับ
อ๋อพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ถ้าถึงป้ายโฆษณาเนี่ย
อ๋อเห็นตอน9 โมงวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เรียนเวลานี้
อ๋อ อ๋อ
เห็นใครไหมครับ
ไม่เห็นใครครับไม่เห็นคนมาครับ
เห็นแต่รถจอด
เห็นแต่รถจอด
ขณะเดียวกันตำรวจเชิญตัวนายหม่าหมิงชุนที่เป็นสามีมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักหนองปลือนะคะนายหม่าบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเป็นห่วงภรรยาและพี่ชายมากเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย ก็เลยโอนเงินผ่านกระเป๋าคริปโตเป็นสกุลเงินดิจิทัลไปแล้วกว่า 200,000 หยวนหรือว่าประมาณ 970,000 บาท พร้อมทั้งสอบปากคำผ่านล่ามชาวจีนหาจุดเชื่อมโยงสาเหตุจูงใจรวมถึงกลุ่มผู้ต้องสงสัยตำรวจเชื่อว่าน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายวานนี้นะคะนายหม่าเข้าไปแจ้งความบอกว่าภรรยาและพี่ชายถูกชายฉกรรจ์ชาวจีนไม่ทราบจำนวนก่อเหตุลักพาตัวไปหลังจากที่กลับจากส่งลูกชายอายุ 3 ขวบที่โรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งได้ ไม่ถึง 3 กิโลเมตรค่ะพฤติกรรมก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ย ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้าบังคับให้จอดรถจากนั้นก็กระโดดขึ้นรถของภรรยาขับพาไปทั้งคนทั้งรถใช้แอปพลิเคชัน WeChat โทรกลับมาเรียกค่าไถ่เป็นเงิน 1 ล้านหยวนหรือว่าร่วมๆ 5 ล้านบาทแลกกับการปล่อยตัวตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างระดมกำลังออกค้นหาก็ยังไม่พบเบาะแสทั้งตัวประกันทั้งสองคนมีการประสานกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานทำการตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงบนรถยนต์ที่พบค่ะ